สวัสดีครับ วันนี้มาดู วีออส ครับผม อาการเบื้องต้นตรวจสอบแล้ว มีเสียงหอนที่ไดชาร์จ นี่ครับ มีเสียงหอน ไดชาร์จน่าจะเสียครับ เดี๋ยวรื้อดูครับ วีออส ครับผม ได้ถอดไดออกมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวไหนเสีย นะครับ เดี๋ยวถอดให้ โอ้ ไดโอดบวม ไหม้ด้วยครับ นี่ เดี๋ยวรอดูถ่าน ดูว่าใช้งานได้ไหม ถ้าถ่านหมดก็ ซ่อมไม่น่าจะคุ้มครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ ถ่านยังเหลืออยู่ครับ ยังใช้ได้อยู่ น่าจะเป็นตูดไหม้ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวลองเปลี่ยนตูดดู เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบนึงครับ ถอดน็อตออกหมดแล้วนะ ยก ตูดออกครับ อันนี้เอาน่าจะ ใช้ได้ดีอยู่ ลองเดี๋ยวรอตูด ชุดตูด โอ้ นี่ครับ ไหม้ครับ เดี๋ยวชุดตูดไหม้หมดเลยครับ ทุกตัวเลยนี่ โอเคครับผม เดี๋ยวดูรออะไร ครับผม อะไรมาแล้วครับ นี่ครับของใหม่ ใส่ปิ๊ง โอเค เดี๋ยวเรา มาประกอบกันครับ นี่ประกอบน็อตครับด้านข้าง ขันให้แน่นนะครับอันนี้ไม่แน่นนี่ เกิด อาการอาร์ค ร้อนครับผมไหม้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าขันไม่แน่นขั้ว ต้องล็อกให้แน่นให้ดีเลยครับ โอเค ตูดได้ เรียบร้อยครับล็อกน็อตแน่นทุกตัว ปิดตูด เดินใส่ขานี่เลย ปิดฝา เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปประกอบดูกันว่า หายไหม เสียงหอน ไดชาร์จ วีออส ลูกนี้ไม่ใช่ลูกแท้ด้วยนะครับเปลี่ยนมาแล้วของเทียม ลูกเดี๋ยวเราไปแต่อะไรใส่ของแท้ให้แล้วครับเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเทสกัน รอยน็อตครับประกอบ โอเคครับผม เอาเนี้ยมางัดจังหน่อย ตึงสายพาน ไอ้ วีออส ตึงสายพานพากันเบิ้งบอกนี่ดีนะครับนี่โซลินอยวีเทค นี่ครับตัวนี้